สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ ดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมคือราศีเมถุนตุลและกุมนะ ประจำปักหลังเดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Page of Swords 3ถ้วย The Lover Nine of Swords King of Cups 9ถ้วย 9เหรียญ Queen of Swords 3ไม้ และ 8ไม้ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุลมนะคะ ไพ่พลังงานของคุณในเดือนนี้นะคือPage of Swords นะคะ Page of Swords เข้ามาเหมือนกับว่าตัวคุณเองในช่วงนี้ในตอนนี้นะ คุณมีความคิดความหวาดระแวงใจอยู่นะคะ เกี่ยวกับ เรื่องของคนรัก เกี่ยวกับพฤติกรรมของคนรักนะในช่วงนี้ในตอนนี้ โดยที่ว่าตัวคุณเองอาจจะคิดไปเองหรือว่าอาจจะไปรู้อะไรมารับทราบอะไรมานะ แล้วมันทำให้เกิดความกังวลใจ มีเรื่องให้กังวลใจเกี่ยวกับคนรักนะคะ บรรยากาศความรักในช่วงนี้ยังรู้สึกอึมครึมรู้สึกแบบ เป็นกังวลใจไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ รู้สึกหวาดระแวงในตัวคนรักนั่นเองนะคะ ในตอนนี้คุณอาจจะได้เห็นหรือว่าคุณอาจจะได้รับรู้อะไรมาแล้ว เก็บมาคิดเก็บมาเครียดนะในตอนนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึก ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะ ในช่วงนี้ในตอนนี้ Nine of Swords เข้ามานะ เหมือนกับตัวเขาเองค่อนข้างที่จะ ร้อนแรงค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เหมือน เขาเรียกอะไรมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามพอสมควรนะ แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงในตัวเขานะคะ แต่จริงๆแล้วตัวเขาเองก็มีความรักความมั่นคงให้กับคุณนะ เพราะว่ามี King of Cups เข้ามา ตัวเขาเองก็รอให้คุณอ่ะ เหมือนกับดูแลเอาใจใส่เขาให้มากขึ้นกว่าเดิม เหมือนตัวเขาเอง คิดกังวลใจ ตัวเขาเองก็มีความคิดที่ว่าเหมือนกับว่าตัวเขาอ่ะพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนกับว่าคุณยังรักเขาไม่มากพอประมาณนั้นนะ เหมือนต่างฝ่ายต่าง คิดไปคนละทางนะคะ แล้วมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์อึมครึมได้นะ สามถ้วยเข้ามา The Lover เข้ามานะ ยังไงแล้วนะคะ ตัดกันไม่ได้ขายกันไม่ขาดนะ ระหว่างคุณกับเขานะ ยังไงแล้วมีทิศทางที่ดีเลยทีเดียวนะคะ มีทิศทางที่จะกลับมาคืนดีกัน กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ กลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากันได้นะ แล้วสามถ้วยกับ The Lover เข้ามาเนี่ย ยังไงแล้วคุณจะกลับมา happy ending มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะ เหมือนกับว่า มีเรื่องอะไรภายในใจ เรื่องอะไรที่ขุ่นข้องหมองใจ เรื่องอะไรที่รู้สึกหวาดระแวง รู้สึกกังวลใจนะ เมื่อได้จับเข่าคุยกัน ได้เปิดใจคุยกัน ได้เคลียร์ใจกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโดน ได้รับการเคลียร์แล้วมันจะสบายใจขึ้นนะ มันจะหมดความทุกข์หมดความกังวลใจนะ เพราะว่ามีสามถ้วยเข้ามา The Lover เข้ามายังไงแล้วตัวคุณเองยังหลงเสน่ห์เขาแน่นอนนะคะ ยังไงแล้วยังตัดไม่ขาดนะ ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะ ด้วยความมีเสน่ห์ของเขาทำให้คุณหลงไหลนะคะ ยังไงแล้วเขายังเป็นคนที่ใช่ คุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่นะ อาจจะมีเรื่องให้ระแวงกัน เพราะอาจจะคิดไปเองก็เป็นไปได้นะคะ เมื่อได้คุยกัน เมื่อเคลียร์ใจกันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ จะมีทิศทางที่มันดีขึ้นอ่ะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์มีความเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม เก้าถ้วยเข้ามานะคะ ยิ่งเข้ามาตอกย้ำนะว่าคุณและเขานะ จะมีความสุขมากขึ้นนะ แล้ว ให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมากนะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีความหวาดระแวง มีความกังวลใจ แล้วมันทำให้รู้สึกเครียดไปเองนะ จริงๆแล้ว เมื่อคุณกับเขาได้เคลียร์ใจกัน กลับมาเคลียร์ใจกัน กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ 9เหรียญเข้ามา 9เหรียญเข้ามานะคะ เหมือนกับว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่มีเวลาให้กันนะในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าติดงานนั่นเองนะ จนไม่มีเวลาเคลียร์ใจกัน จนไม่มีเวลาที่จะ ดูแลเอาใจใส่กันนั่นเองนะคะ อาจจะเจอกับช่วงเวลานี้อีกครั้งหนึ่งนะ ความรักความสัมพันธ์อาจจะต้องการดูแลเอาความการดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะติดงานแล้วมันทำให้ไม่ค่อยได้เจอกัน แล้วมันทำให้คุณรู้สึกเครียดได้นะ Queen of Swords คุณมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ตัดสินใจ คุณมีเรื่องให้แบบ อยากที่จะ ตัดสินใจฟันธงไปเลยให้มันแบบเด็ดขาดไปเลยกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ด้วยตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ชัดเจนเป็นคนที่ เหมือนกับยึดมั่นถือมั่นนะเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ เมื่อมีปัญหามีอะไรกันมีปัญหากันเนี่ยคุณก็จะ เหมือนกับว่า อยากที่จะ ฟันธงไปเลยอยากที่จะตัดสินใจไปเลยอยากที่จะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนไปเลยนะ จริงๆแล้วอย่าวู่วามนะคะจริงๆแล้วไม่มีอะไรมากนะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะติดงานอาจจะไม่มีเวลาดูแล take care คุณเท่าไหร่นะ แต่คุณมีสามไม้เข้ามาแล้วเนี่ย สามไม้เข้ามาตอกย้ำนะคะว่ายังไงแล้วคุณกับเขาอ่ะ ก็ยังคิดที่จะวางแผนสร้างอนาคตร่วมกันอยู่นะ ยังไงแล้วเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาอ่ะ ที่โกรธกันที่ไม่เข้าใจกันนะคะจะกลับมาเคลียร์ใจกันจะกลับมาคืนดีกันจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการเคลียร์ได้รับการแก้ไขนะคะ แล้วจะมีเกณฑ์ที่จะเหมือนวางแผนสร้างอนาคตร่วมกันด้วยนะ ถ้าสามไม้เข้ามาเนี่ยมันเหมือนเป็นไพ่การ ริเริ่มหรือว่าเริ่มวางแผนสร้างอนาคตร่วมกันกับคนรักนะที่โกรธกันก็จะกลับมาคืนดีกันกลับมาเคลียร์ใจกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์กลับมา happy ending อีกครั้งหนึ่งนะ8ไม้เข้ามาปิดท้ายนะคะคุณมีเกณฑ์เดินทางไกลกับคนรักนะมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันกับคนรักนะคะเป็นทริปกระชับความสัมพันธ์นั่นเองนะ แล้วก็เหมือนกับว่า อาจจะเป็น คู่รักบางคู่อาจจะเป็นคู่รักทางไกลนะคะที่มีการติดต่อสื่อสารกันแบบเป็นประจำนะแบบไม่ขาดตอนนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้น happy ending ขึ้นนะ ยังไงแล้วนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์มีทิศทางไปในทิศทางที่ดีเลยทีเดียวนะ เว้นแต่ว่าถ้าคุณแบบ เลิกคิดน้อยใจเลิกคิดที่จะหวาดระแวงกันและกันทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ยังไงแล้ว Mika จะขอเปิดไพ่ต่อให้นะคะว่าพลังงานของไพ่ต้องการจะบอกอะไรกับคู่ของคุณนะ เพราะว่าไพ่ของคุณในตอนนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะไม่ได้แย่นะ สองไม้ ยังไงแล้วคุณและเขานะ ให้โกรธกันยังไงก็จะกลับมาคืนดีกันกลับมาสร้างความสัมพันธ์กันใหม่นะ มีเกณฑ์ที่จะ เขาเรียกมันยังมีเกณฑ์เดินทางไกลนะมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันอยู่นะคะแล้วก็เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น มั่นคงขึ้นนะมีความเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม 7 เหรียญ ยังไงแล้วนะคะ คุณและเขานะก็คือหมั่นพัฒนาดูแลเอาใจใส่กัน พยายามที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะ พยายามที่จะเปิดใจเปิดอกคุยกันนะคะ แล้วมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาดีขึ้นนะ The Chariot เข้ามาปิดท้าย อย่างที่ Mika บอกนะว่าเดือนนี้เขาอาจจะไม่ว่างเพราะว่าติดงาน The Chariot เข้ามาเนี่ย เป็นไพ่ของคนที่บ้าระห่ำในการทำงานนะคะ เป็นไพ่ที่แบบไม่มีเวลาให้กันเพราะว่าติดงาน เป็นช่วงที่คุณและเขาอาจจะต้องห่างๆกันสักพักหนึ่งแต่ว่าเป็นเรื่องของงานนะ ยังไงแล้ว คู่ของคุณนะคะ มีเกณฑ์มีทิศทาง พัฒนาไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนเลยทีเดียว มีการวางแผนสร้างอนาคตร่วมกันด้วยนะ ยังไงแล้วนะคะ ไพ่พลังงานของคุณนะ ต้องการให้คุณทำความเข้าใจกับคนรักนะคะ เพราะว่า เขาค่อนข้างที่จะมีงานล้นมือ มีโปรเจกต์ล้นมือนะ แล้วมันทำให้ไม่มีเวลาดูแลใจใส่คุณเท่าที่ควร แต่จริงๆแล้วเขามีความมั่นคง มีความรักความมั่นคงให้กับคุณนะ ค่ะ ยังไงแล้วนะคะ ชาวธาตุลมนะอย่าซีเรียส อย่าเป็นกังวลใจไปนะคะ ยังไงแล้วเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ยังไงแล้วก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาสมหวัง happy ending นะคะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ